ไปตูน้องยาจีจุยนั่นนี่เอาไม่ได้เจ ถือถึงเข็มนึงไงไอ้มี่มาอยู่มาเลยผมเช้านี้ปบกับรัวโล่งกุ๊กอีกแล้วครับผมกับปัดกับเพราหมูครับผม หมูสับเรื่องในหมู กับเนื้อหมูนิดหน่อยครับผม น่ากินจังลาวพี่น้องเออมากินข้าวกันครับผมฟินลาวเลยมาครับ หวานเจี๊ยบลาวมือนี้ ผมวันนี้ครัวหลวงกุ๊กมาตำปัดกับเพราครับผม ใส่เกียงไปเลยครับผม เหลืองล้วนไปเลย เหลืองหอมเลยครับผม ใส่หมูสับไป ลูกเคล้าให้เข้ากันครับผม หอมขึ้นมาแล้ว เติมน้ำล้างครกไปอีกครับผม นี่ นี่ก็ ใส่เครื่องเคียงจี้ใส่ม้ามไปครับผม กลิ่นหอมมาครับผม ใส่หนังหมูไปอีกครับผม หนังหมูติดเนื้อแดง ผมโรยเนื้อหมูสุกแป๊บนึง โอ้ยจีเปื่อยไม่ได้นะ มาตากได้สักที ไม่ได้ไปตากละเด้อ ปรุงรสกันครับผม ซอสหอยนางรม สดฝักเคี่ยว น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ใส่พริกไทยป่นไปนิดนึงเพื่อความหอม น้ำตาลนิดนึง ซีอิ๊วดำ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ครับผมใส่กะเพราครับผมจะเป็นกะเพราแดง ลูกเองเลยครับผมตอนนี้ หอมเลยใส่กะเพราเข้าไป มาครับ กินข้าวกันว่าฟินลาวมือนี้ มาครับผม